สายปาร์ตี้ที่ชอบตัวลำโพงเสียง surround แล้วก็เสียงเบสแน่นๆ แนะนำเป็นลำโพงของ Robot รุ่น อาร์ บี หนึ่งสองศูนย์ เอส ตัวลำโพงเขาจะให้แบตเตอรี่มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์และใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลย ตัวน้องจะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม Connect มือถือได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android รวมไปถึง Connect กับทีวีโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตได้หมดเลยครับ ส่วนกำลังขับของเขาอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ดอกลำโพงจะเป็นขนาด เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตรทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความ surround แล้วก็เสียงเบสเนี่ยหนักหน่วงมาก
We're only getting older, baby. And I've been thinking of.
ลำโพงรุ่นนี้เขาใช้งานแบบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ที เอฟ Card ได้อีกด้วย สามารถโดนน้ำโดนฝนได้ด้วยนะ จะกันน้ำได้ถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ในการพกพาเดินแคมปิ้งเข้าป่าแบบนี้ได้สบายเลย และที่สำคัญตัวลำโพงเขาจะมีการรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม ถ้ามีปัญหาใน หนึ่ง ปีทางร้านเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังมองหาลำโพงสักตัวหนึ่งเอาไว้ใช้งาน แนะนำเป็นลำโพงของ Robot ตัวนี้ได้เลยนะ ตอนนี้ทางร้านเขากำลังแจกโปรโมชั่น flash sale ถ้าใครที่สนใจกดดูราคาและส่วนลดตะกร้าซ้ายมือตรงนี้ได้เลยครับ